ปุ๋ยหมักพืชสดสุดยอดอาหารพืช สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะ เดี๋ยวเราไปดูปุ๋ยหมักพืชสดกันนะ หมักมาได้หลายวันแล้ว ก็สักสี่ห้าวัน ถ้ามีราขาวขึ้นเยอะๆนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ต้องคลุมผ้าไว้นะ เพื่อให้เกิดกระบวนการความร้อนให้เกิดการหมัก ที่ต้องใส่ถังนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำจะได้ไหลออกข้างๆให้มันเป็นกระโจม เรามาดูกันนะ นี่หมักตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปด หกหกนะ วันนี้วันที่สองเดือนเก้า หกหก ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ห้าวันแล้วโอ้โห ราขาว ราขาวนี่เป็นสัญญาณที่ดี เพราะพืชจะชอบมากๆ ถ้าเกิดขบวนการราขาวเนี่ย โอ้โห เห็นไหมเพื่อนๆ โอ้โห ลงไปถึงข้างล่างเลยนะนี่ โอ้โห นี่แหละ สุดยอดอาหารพืชเลยเพื่อนๆ นี่แหละ ใส่ผักผักโตมาก โตไวมาก อืม นี่แหละ เพื่อนๆลองทำดูนะ เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคลิปนี้ก็ทำไปเมื่อเร็วๆนี่ไง เมื่อวันที่เนี่ย เนี่ยครับ นะ โอ้โห เนี่ยแหละ นี่วันที่ห้าแล้ว พอเขาหกเจ็ดวัน พอเขาเริ่มเย็นตัวลงเนี่ย ไอ้ราขาวๆเนี่ยรีบเอาไปใส่ต้นไม้เลยนะ ไนโตรเจนจะสูงมาก พืชจะโตไวมาก ถ้าพูดอย่างเดียวแล้วไม่มีภาพไม่เห็นเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่เชื่อว่ามันงามจริง เพราะเราเนี่ยชีวภาพล้วนๆ ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น ปลูกปุ๋ยก็ปุ๋ยหมักอินทรีย์ น้ำก็น้ำปลาหมักนะ ดินเราก็ดินหมัก ดินเราก็หมักเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห นี่สุดยอดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็นก็จะใส่ผสมกับในดิน แล้วก็ราดน้ำปลาหมักเท่ากับสองเด้งนะ เขาจะโตไวมากๆ ช่วงเย็นจะดีที่สุดนะเพื่อนๆถ้าเรารดน้ำตอนช่วงเย็นๆนะ เขาจะดูดน้ำเข้าไปเต็มที่หลังจากพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ เราก็จะรดน้ำนะ หกโมงทุ่มหนึ่งก็ได้ ห้าโมงก็ได้ เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยเขา เขาได้ทำการสังเคราะห์แสงมาแล้ว ใบเขาจะเหี่ยว แต่พอเรารดน้ำให้ปุ๋ย เขาจะดูดเข้าไปเต็มที่แล้วเช้า ต้นเขาจะเต่งตึงมากเลย แล้วพอแดดออกเนี่ยเขาก็จะ ปรุงอาหารด้วยตัวเขาเองเขาก็จะเหี่ยวบ่ายๆเขาก็จะเหี่ยว เย็นแล้วก็รดน้ำเนี่ยจะเป็นวัฏจักรแบบนี้นะ แล้วปุ๋ยหมักนี่ก็อย่างที่บอกนะทำไป ก็มีส่วนผสมนะจะเน้นเราจะเน้นไนโตรเจนนะส่วนผสมก็จะมี อะไรกระถินสับแล้วรอบนี้มีหญ้าป่นด้วยคือเน้นสีเขียวหญ้าก็มีหญ้าเหลืองนิดหน่อยแล้วก็ใส่แกลบลงไป มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส มีลำมีกากน้ำตาลนะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่ใช้ปุ๋ยตัวนี้นะเพราะของเรา ชีวภาพล้วนๆไม่มีเคมีนะอ่ะเราไปดูกันนะ เอ่อ พูดแล้วไม่มีภาพให้ดูเพื่อนๆจะไม่เชื่อ นี่นะคะน้าของเรานะ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะ ถ้าเราอยากให้เขาใหญ่ต้นละเกินหนึ่งกิโลนะเพื่อนๆย้ำนะเกินหนึ่งกิโลเราก็ต้องแยกเขาออกมา ให้เขาอยู่ต้นเดียวแล้วก็ให้ดิน ให้พื้นที่เขากว้างให้อาหารให้พอ นี่เราแยกมาชุดเดียวกันนะที่ปลูกเดี๋ยวจะให้ไปดูนะมีใหญ่มีเล็กนะนี่ เห็นไหมเพื่อนๆมีใหญ่มีเล็ก มองเห็นไหมครับ เสียงก็ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะ แต่ช่วงนี้จะมีเสียงนกเสียงอะไรเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนี่ ทำท่อเสียงจะดังมาก เราไปดูกันนะ ว่า เห็นไหมครับมีใหญ่มีเล็กนะ นี่ชุดเดียวกันหมดนะเพื่อนๆ ชุดเดียวกันนะมีใหญ่มีเล็กเห็นไหมมีเล็กแล้วแต่ว่า ต้นไหนไม่โต โตช้าโตเร็วแต่การดูแลนี่เท่ากันหมดนะเพื่อนๆ อ่ะยังมีอีกนะเดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยต้นใหญ่มากใบเขียว ดูใบนะ นี่กินได้แล้วนะเพื่อนๆ กรอบด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่กรอบกรอบนี่ไม่อยากจะโดนใบมันเลยโดนปุ๊บหักปั๊บเลยเปาะแป๊ะเปาะแป๊ะเลยนะ นี่ใหญ่มากๆนะเพื่อนๆ เราจะปล่อยเขาเป็นกิโลเลยนะเราจะดูแลเขากินเขากินไปรอบหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆ นี่นะ ชุดนี้นะในถุงพลาสติกนะมีอยู่สี่ถุงนะเพื่อนๆนี่หนึ่งสองสามสี่ถุงนี้นะ ตอนแรกเนี่ยต้นเขาเหลืองมากประมาณเนี้ยคืบเดียว เหลืองมากเลยเราก็สงสัยว่าทำไมถึงเหลืองรากเขาแฉะไงดินเขาแฉะก็จัดการเปลี่ยนถุงเปลี่ยนดิน แล้วก็ รากน้ำต้องระวังนิดนึงอย่าให้เขาแฉะมาก คือแห้งมากก็ไม่ได้แฉะมากก็ไม่ได้ ตอนนี้เขาโตขึ้นมามากเลยโตเยอะเลยนะ โตจนนี้ถ้ากินก็กินได้แล้วนะตอนนี้เกินคืบนะที่แรกนิดเดียวเองนะ ดูนะเพื่อนๆนี่ของจริงนะครับ ต้นนี้ไม่ใช่เล็กๆนะใหญ่มากเลยนะ ต้องดูแลทนุถนอมอย่างดีกว่าจะได้ขนาดนี้นะเพื่อนๆปุ๋ยก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆ ปุ๋ยหมักพืชสด น้ำก็น้ำปลาหมัก ช่วงนี้หน้าฝนเราต้องยกพื้นให้เขาลอยไม่งั้นถ้ารากเขาแฉะเขาจะเหลืองนะ โอเคไหม มีผลงานให้ดูนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าทำทำปุ๋ยแล้วก็ มันจะจริงไหมมันจะใช้ได้ไหมนี่แหละคือผลงานที่ทำให้ดูใช้ปุ๋ย แต่ไม่สูตรไม่ใช่เราคิดเองนะเพื่อนๆสูตรนี้เป็นของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะเราไม่ได้เป็นเจ้าของสูตรนะเราเพียงแต่ว่าปฏิบัติ ดูอีตู่แล้วกันผักอีตู่ งามโคตรๆเลยนี่ แน่นเอียดนี่กินไปแล้วนะ เออ <laughs> ปุ๋ยก็อย่างที่บอกเนี่ยแต่ต้นนี้นะ โดยเฉพาะเลยนะกากกาแฟอย่างเดียวไม่มีดิน งามมากๆเลยเดี๋ยว วันไหนจะเอามา ถ่ายรูปให้ดูอีกรอบหนึ่ง ผักอีตู่ผักอีตู่ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเอาแค่นี้นะเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม มีเวลาก็ลองทำปุ๋ยดูนะ สุดยอดมากๆเลยปุ๋ย ปุ๋ยกับน้ำปลาหมักสารเคมีไม่มีนะครับเพื่อนๆแมลงก็ไม่มีนะ คือ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้นไม้งามอย่างเดียวถ้าเหลืองเราก็ต้องดูเขานะว่าเหลืองเพราะอะไร ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะปลูกผักกินเองนะ แล้วมีปัญหาอะไรก็ทักมานะเดี๋ยวจะตอบให้อยากให้ทุกคนทำได้ แล้วคลิปนี้ก็ทำไปตลอดเลยนะคลิปดินหมัก ปุ๋ยหมักพืชสด กากกาแฟหมักมีทำไปตลอดแล้วเพื่อนๆลองไปค้นดูนะพิมพ์ว่า พิมพ์คำว่าคนซ่อมรถปลูกผักนะมีเกือบสามร้อยคลิปแล้วนะเพื่อนๆอันไหนที่เป็นประโยชน์เพื่อนๆก็เอาไปใช้นะครับ ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องเอาไปนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ